ตอนนี้มีผู้เข้าร่วมประชุม หกร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ต้องใช้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
ต่อไปก็จะเป็นการลงคะแนนครับ
มันเขียนว่า
ผมขอเชิญท่านเลขาธิการ
มีสสทั้งหมด ห้าร้อย คนมีสวทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเก้า คนเพราะว่าถอนตัวไปหนึ่งคน
นางสาวกมลทัศน์กิติสุนทรสกุล
เห็นชอบ
เอ้ยจริงนี่นี่หนึ่งก่อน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 นะเขาอยู่ก้าวไกลอยู่แล้วหนึ่งก่อนแล้วหนึ่งแล้ว
เห็นชอบครับ
เอาดิ
สอง
เอาดิ
เรื่อยเอา
เอาดิ
นายกันนบ
นี่ประชาชาติ
แน่นอน
เขา
ออกเสียง
เอาเอางดออกเสียง
เอา
เดี๋ยวนะประชาชาติงดออกเสียงเหรอ
นายกรวีสาราคำ
ทำไมอ่ะ
ชอบครับ
เอ้ย
นายกรุณพลเทียนสุวรรณ
กรุณพล
เห็นชอบครับ
มาแล้ว
นายกฤษศิลปะชัย
เห็นชอบครับ
เก้านายกฤติทัศน์แสงธนโยธิน
งดออกเสียงครับ
ไม่ออก
นางสาวกฤษชีวธรรมานนท์
เห็นชอบค่ะ
พลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์
คนตีแบบนี้
งดออกเสียงครับ
น่าชัดเจน
เสียสิทธิ์เลยเหรอ
นายกันตพล
ชัดมาก
ดวงอัมพร
เห็นชอบครับ
เฮ้ยอันนี้ดีดี
นางสาวกัญญพัฒน์รจิตโรจน์
เห็นชอบ
นี่รัวๆดิก้าวไกล
นายการตั้งปอง
งดออกเสียงครับ
นางสาว
ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เห็นชอบค่ะ
เอา
นายกำพลเลิศเกียรติดำรง
ไม่เห็นชอบครับ
ว้าว
เอาข้ามเลย
นายกิติสมทรัพย์
เห็นชอบครับ
อืม
นางสาวกิตธัญญาวาจาดี
มา
เห็นชอบ
นี่วาจาดีจริง
ๆนายกิติพล
เพื่อไทยเพื่อไทย
ปานพรหมมาศ
เห็นชอบ
นี่รัวแล้ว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 เพื่อไทยมา
นาย
ก้าวไกล
กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์
เห็นชอบครับ
นายกิติศักดิ์รัตนวราหะ
ไม่เห็นชอบครับ
สี่
อุ้ยคนนี้ไงคนนี้เจอบ่อยเจอบ่อยเจอบ่อย
นายกุรดิตจันศรีชวาลา
งดออกงดออกงดออกเสียง
เป็นเป็นคนเป็นคนบ้านไหนอ่ะ
นายเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงาม
เห็นชอบครับ
นายเกษม
เพื่อไทยก้าวไกลไปทางเดียวกันแล้วสบาย
ศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์ตันติสิริน
เห็นชอบครับ
นายขวัญชาติวงสุภรานันท์
สวคนนี้เห็นด้วยนะ
สวคนนี้
ต้องแบบนี้ครับ
นายครูมานิตสังพุ่ม
เห็นชอบครับ
มี
เฮ้ยมั่นใจคนนี้
โอเคตอนนี้สสสสสามสิบเสียงสวสองเสียงนะครับโหวตพิธานะครับแต่ไม่เห็นชอบเนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่แล้วตอนนี้เลือกนายกพิธาเยอะสุดอยู่นะครับตอนนี้นำครึ่งครึ่งนะครับ
ก็เหมือนเดิมนะ
กฤษทองศรี
ไม่เห็นชอบครับ
นายจาตุรนต์ฉายแสง
เห็นชอบครับ
หกสิบแปดนายจำลองภูนวลทา
ไม่เห็นชอบครับ
ไม่ตอนนี้สสกับสวรวมกันสามสิบเก้าเสียงแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทย
ใช่อุ้ยได้อยู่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 เกินครึ่งครับเกินครึ่ง
ลักษณะวิสิทธิ์
งดออกเสียงครับ
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
เห็นชอบครับ
นายเจษฎาดนตรีสนอ
เห็นชอบครับ
ตอนนี้สสกับสวรวมกันสี่สิบห้าเสียงที่โหวตพิธานะครับแต่ไม่เห็นชอบก็คือยี่สิบสามครึ่งครึ่งนะฮะ
ถือว่านำอยู่นี่
นำครับนำ
ครึ่งนึงและผมบอกเลยนะครับถ้าคุณพิธาได้เป็นนายกนะครับวันศุกร์พี่บี้เลี้ยงหมูกระทะทั้งเซ็ต
มาดิมาดิ
มาดิมาดิ
นายเฉลาพวงมาลัย
เห็นชอบครับ
เฮ้ย
ตรงนี้ดิ
เว้ยมาดิมาดิ
โอ้ยสี่แปดแล้ว
สวเห็นด้วย
เฉลิม
เฉลิมเฉลิมโหวต
เห็นชอบครับ
เฮ้ยเพิ่งได้เพิ่งได้
เริ่มใสเริ่มใส
มาแล้วไหลแล้วไหลแล้วชื่อมาถึงก้าวไกลแล้ว
พลเอกประยุทธ์สุวรรณมาศ
งดออกเสียงครับ
ครึ่งหนึ่งครึ่งนะฮะเห็นชอบห้าสิบสองนะครับไม่เห็นชอบยี่สิบสี่ครึ่งครึ่งครับ
นายชลธานีเชื้อน้อย
เห็นชอบครับ
เฮ้ย
นางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว
เห็นชอบค่ะ
นายชวนหลีกภัย
งดออกเสียง
ชัดเจนโอเคก็ตามนั้น
พลเมืองดี
เห็นชอบครับ
เออเนี่ยแหละพลเมืองดี
พลเมืองดี
พลเมืองดี
นายชาวลิตขจรพงศ์กิรติ
เห็นชอบครับ
เห็นชอบเลยเห็นชอบครับ
นายเชิงชายชาลีรินเห็นชอบครับ
นี่
หนึ่งร้อยว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ
งดออกเสียงครับ
ชัยชนกชิดชอบ
ไม่เห็นชอบครับ
อุ้ยชิดชอบไม่เห็นชอบ
นายชัยวัฒนาตินรัตน์เห็นชอบครับ
นี่
หนึ่งร้อยห้าสิบห้านายซาการิยาสกิ
ไม่เห็นชอบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบแปด
ทำไมวะ
นายซา
เริ่มมั่วแล้ว
ครับคุมพลสาวยานัทธิชาบัวเผื่อน
เห็นชอบค่ะเออเราเข้ามาเออเราเออเข้ามา
ตันทสิทธิ์
เห็นชอบ
เห็นชอบครับ
แม่ชอบ
รู้จักกันแล้วเนี่ย
รู้จักกันเลย
ชอบ
รัวรัว
ทิติกันทิติพุทธิกุล
ชื่นใจ
เห็นชอบครับ
นี่รัวแล้ว
รัวรัว
ขอชื่นใจหน่อยขอชื่นใจหน่อย
เห็นชอบค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบแปดนายนกรชาลีพันธ์
เห็นชอบครับ
รัวเลยรัวเลย
แน่นมากเมื่อกี้
หนึ่งร้อย
ตอนนี้นะครับ
พลเอก
นำอยู่อุ้ยเป็นห้าสิบนะ
ห้าสิบเสียงครับ
ห้าสิบเสียงนะครับเห็นชอบหกแปดสิบหกไม่เห็นชอบสามสิบหกนะครับ
นายณรงค์เดชอุรานกุล
ชิวแล้วเงี้ย
เห็นชอบครับ
เห็นชอบ
พลตำรวจโทณัฐวัฒน์รอดบางยาง
พลตำรวจ
ชอบครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ตำรวจของประชาชน
ชอบชอบ
นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์
เห็นชอบครับ
นายณัฐพงศ์
เห็นชอบ
สุปริยสิน
เห็นชอบ
เห็นชอบครับ
ตอนนี้เรายังขาดอีกสองร้อยเจ็ดสิบแปดเสียง
งดออกเสียง
ถ้าสองร้อยเจ็ดสิบแปดเสียงมาที่พิธาได้เป็นนายกแน่นอน
ใช่ครับ
พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา
ไม่เห็นชอบครับ
เฮ้ย
นั่นไง
นายเดชอิศขาวทอง
งดออกเสียงครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนายไตรวัฒน์อิ่มใจ
เห็นชอบครับ
พลตำรวจโทตรีทศรณฤทธิวิชัย
ยังไงดีครับ
ชอบครับ
ด้วย
พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง
งดออกเสียง
นางสาวตรีนุชเทียนทอง
ยังไงดีครับ
นายตวงอันทชัย
งดออกเสียงครับ
เฮ้ย
นางสาว
ตั้งสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
จินตเวช
ไม่เห็นชอบค่ะ
สองร้อย
แปดสิบสาม
นายถนัด
กับเก้าสิบเก้า
มานะพันนิยม
เกือบครึ่งครึ่งอยู่
งดออกเสียงครับ
เก้า
สองร้อยแปด
เก้าสี่กับเก้าเก้า
นายถวิลเปลี่ยนสี
ถ้ารวมงดออกเสียงก็แย่เลยนะ
คือเห็นชอบต้องมากกว่าครึ่ง
ใช่
ไม่เห็นชอบครับ
สองร้อยเก้า
เฮ้ยมันมันปิ่มปิ่มอยู่เว้ย
มันปิ่มเพราะว่าถ้ามันออกเสียงเยอะกว่ามันก็ไม่อยู่ดี
ชอบครับ
เฮ้ย
และครั้งนี้มันมีสองร้อยไง
นายสุภชัยสมเจริญ
งดออกเสียงครับ
ทำไมเขาถึงเลือกงดออกเสียงพี่
งดออกเสียงก็คือ
มัน save
ใช่ครับ save เขากินที่คนอื่น
นายอนุชาบุรพชัยศรี
ไม่เห็นชอบครับ
เบื่อคำนี้
หกร้อยเก้าสิบหก
ร้อนหูหลายวันนะครับ
นายอนุชาอนุทินชาญวีรกูล
ไม่เห็นชอบ
อ่า
อ้าวพูดไม่พอไม่มีหางเสียง
นายอภิชาเลิศพัชรกมล
พิชาเห็นชอบครับ
โอ้แล้วแบบผมไม่เห็นชอบแล้วมาขำขำ
มีอะไรให้ขำ
ชีวิตแบบ
อภิชาติ
ต้องถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกใช่ไหม
เจ็ดร้อย
ใช่ครับ
สิบเอ็ด
เจ็ดสิบกว่าเสียงพี่
ตอนนี้ถึงสามร้อยแปด
งดออกเสียงค่ะ
หกสิบกว่าเสียงอ่ะ
นาย
เบอร์มันจะถึงเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า
โกศล
เห็นชอบครับ
นายอนุภาพลิขิตอำนวยชัย
เห็นชอบครับ
ไม่ได้แล้ว
เจ็ดร้อยสามสิบสาม
งดออกเสียงครับ
เนี่ยอีกแล้ว
เจ็ดร้อยสามสิบเก้า
จะหมดแล้วครับ
ชนทลาสิริ
เห็นชอบครับ
พลตรีโอสถภาวิไล
งดออกเสียงครับ ท่านประธาน
หมดแล้ว
สามร้อย
เสียงใหม่เนื่องจากที่ได้ออกเสียงครั้งแรกผิดพลาดจากความตั้งใจที่ออกเสียง ซึ่งข้อบังคับ
ได้ด้วยเหรอ
การออกคะแนนเสียงเลือกว่าโดยการลงคะแนนนั้น ถ้ายังไม่ปิดการลงคะแนน ก็จะอนุญาตให้ผู้ที่
ทำได้ด้วยเหรอ
ออกคะแนนแล้ว
มัน
ออกคะแนน
ตอนนี้
เปลี่ยน
เปลี่ยนมันมันก็ไม่ได้
ไม่ทัน
ผลอะไรครับ
ขอเชิญให้คุณนพดล มาศรีนะฮะมาศรีครับ
จากเดิมเห็นเห็นชอบอยู่ครับแต่ขอเปลี่ยนแปลงเป็นงดออกเสียงครับ
เอา
ขอบคุณมากครับ
ทำทำไมอ่ะ
ขอบคุณคุณนพดล
ดูไม่มีค่าอะไรอ่ะดูเหมือนค่าตัวเอง
โกงเลยเฮีย
อ้าวไม่รู้แหละกูเลือกคนชนะ
เดี๋ยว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 คุณนพดลออกออกออกเสียงอีกครั้งผมฟัง
ไอ้เฮียอันนี้เลือกข้างไอ้สัตว์
ไม่รู้ผมเลือกคนชนะครับคอมเมนต์
อยู่ข้างคนชนะ
โคตรโกกเลยสัตว์
ผมอยู่ข้างคนชนะ
ผิดจัด
ที่
โอ้ มืดมนกับอนาคตประเทศมาก
ขอเปิดเปลี่ยนแปลงเป็นงดงดออกเสียง
โอ้
อะไร
งดออกสุงดออกสวยโอ้โอเคครับทุกคนก็
สภาพ
ตัวเลขค่อนข้างชัดเจนนะผมมันไม่มีข้อมูลอะไรต้องดูต่อแล้วเป็นการโหวตแล้วมันชัดเจนว่ารู้สึกผิดหวังกับสวที่งดออกเสียงมากๆนะทุกคน มันคือการที่แบบ คือสวที่งดออกเสียงมันมันเหมือนเป็นการถ่วงการเลือกมากๆนะครับ
มากเลยครับ
มากๆไม่เห็นชอบยังยัง
ไม่เรา
กว่านะ
ไม่มีผล
เราก็รู้อยู่แล้วว่าที่มาของสวสองร้อยมันคืออะไรแค่นั้นเองครับ
คนเห็นด้วยสามร้อยยี่สิบเอ็ดไม่ได้จริงๆไม่ถึง
มีสวที่เห็นด้วยแค่สิบสองคน
ใช่
คือตอนนี้เหมือนเราแบบติดถ้ำแล้วเห็นแสงสว่างอ่ะ
คือแบบ
แสงสว่างแม่งดับไปต่อหน้าต่อตา
สองร้อยห้าสิบเสียงมาแค่สิบสองโอ้
นี่ไว้ทำไม
ผมไม่มีคอมเมนต์
เออเลยตอนนี้
ทุกคนรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอก
ผมไม่รู้ว่าคอมเมนต์รู้สึกยังไงแต่ว่าเนี่ยที่ดู live สดเนี่ยมีแต่คอควายทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าเขาพิมพ์อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไม่รู้ไงว่าเขาพิมพ์อะไร
ก็พิมพ์ตัวเลขแล้วคอควายต่อ
อันนี้ทำไงต่อพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับทุกคนว่าจะยังไงต่อแต่ผมว่าถ้าตาม process หรือตามขั้นตอนต้องเป็นการโหวตนายกใหม่นะครับก็คือเสนอแล้วก็โหวตใหม่นะครับรอติดตามตอนต่อไปนะทุกคนก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์นะครับสำหรับนี้ก็ในเท่านี้ครับ
ใช้ชีวิต
ขอบคุณครับใช้ชีวิตต่อไปครับ